สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเฟิร์นในกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์วาดภาพระบายสีกันอีกเช่นเคยค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะ เราก็อยู่กันในหน่วยสนุกกับตัวเลขค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปวอร์มนิ้วมือกันก่อนนะคะ และเพลงที่ใช้วอร์มนิ้วมือในวันนี้คือเพลงจับปูดำขยำปูนาค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาวอร์มนิ้วมือไปพร้อมๆกันนะคะ
จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไป
ตอนนี้เด็กๆก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ เราไปดูกิจกรรมของเราในวันนี้กันเลยค่ะ ไปเลย วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีใบกิจกรรม และสีเทียนค่ะ กิจกรรมของครูเฟิร์นในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าตัวเลขแปลงร่างค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน ครูเฟิร์นมีคลิปวิดีโอตัวเลขแปลงร่างมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจดูกันให้ดีๆนะคะ ว่าตัวเลขของเรานั้นจะแปลงร่างไปเป็นอะไรกันบ้าง ไปค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับตัวเลขแปลงร่างของครูเฟิร์น สามารถแปลงร่างได้หลากหลายเลยใช่ไหมล่ะคะ และกิจกรรมของครูเฟิร์นในวันนี้นะคะ ครูเฟิร์นจะให้เด็กๆเลือกตัวเลขมาคนละหนึ่งตัว หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ และให้เด็กๆนะคะ ใช้สีเทียนเขียนตัวเลขลงบนใบกิจกรรม จากนั้นให้เด็กๆแปลงร่างตัวเลขของตนเองเป็นรูปต่างๆตามจินตนาการได้เลยค่ะ พร้อมทั้งระบายสีตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ และเมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว ครูเฟิร์นรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยถ่ายรูป และอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เด็กๆได้ตั้งชื่อผลงาน พร้อมทั้งบอกเล่าเรื่องราวที่เด็กๆวาด โดยผู้ปกครองเป็นผู้บันทึกคำพูดลงในใบกิจกรรมได้เลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ อย่าลืมประเมินผลงานของตนเองด้วยนะคะ ว่าเด็กๆนั้นชอบผลงานของตนเองมาก เฉยๆ หรือว่าไม่ชอบค่ะ และกิจกรรมของครูเฟิร์นในวันนี้นะคะ ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย